สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สดใสครับ จะนำเสนอเรื่องราวว่าฟุตบอลไทยลีกนั้นได้เกิดอย่างเต็มตัวแล้ว ผมเคยมีโอกาสไปดูฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้นะครับ และก็ดีใจมากที่ได้พูดวันนี้ว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ฟุตบอลที่ประเทศไทยนั้น สนุกไม่แพ้ฟุตบอลโลก และเชียร์กันมันยิ่งกว่าอีกนะครับ และเกิดประวัติศาสตร์ขึ้นแล้ว ในอดีตบอลไทยคนเครียด เพราะอะไรครับ ผมมีตั๋ว10 ใบ เชิญใครไป ไม่มีใครอยากไปเลยครับ มาวันนี้เรามีเรื่องเครียดอย่างมีความสุข เราเครียดเพราะว่าสนามจุได้ 20,000 กว่าคน แต่มีคนอยากดู 3 4 5 หมื่นคน เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สุดยอด หลายคนคงจะทราบผลกันแล้วว่าเมืองทองบุรีรัมย์นั้นเสมอกันไป 0-0 ดังมาก เมืองทองเป็นแชมป์สูงสุด 2 สมัยซ้อน บุรีรัมย์เป็นจ่าฝูง ณ ปัจจุบันอาจจะ 0-0 แต่ทุกความมันทุกประวัติศาสตร์อยู่ในสกู๊ปนี้ครับ 2 เมษายน แมตช์ประวัติศาสตร์ไทยพรีเมียร์ลีก บุรีรัมย์ทีมเยือนและจ่าฝูงมากัน 3,000 คน ส่วนแฟนเมืองทองมารอก่อนเกมคิกออฟหลายชั่วโมงเพื่อมาขอลายเซ็นมิดฟิลด์ตัวหลักดัสกรทองเหลา เกมนี้ตั๋ว 20,011 ใบขายหมดเกลี้ยงก่อนแข่งถึง 4 ชั่วโมง เก็บค่าตั๋วได้เกือบ2,200,000 บาท และเพื่อพิสูจน์ความฮอตของตั๋วนัดนี้ ตั๋วหลังโกปกติขายกัน 80 บาท นัดนี้ตั๋วผีขายกัน 250 ที่นั่งฝั่งตะวันตกของทีมเยือนปกติ 100 นัดนี้มีคนพร้อมจ่ายถึง 300 บาท ที่นั่งฝั่งตะวันออกปกติ 150 ถูกลงราคาขึ้นไปถึง 500 ถึง 700 บาท ส่วนห้อง VIP นี้ขายกันที่หนึ่งราคาทะลุหลักพัน เพราะนี่คือ 2 ทีมที่มีแฟนบอลที่เจ๋งที่สุด นักรบปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ส่วนนี่อุลตร้าเมืองทอง เสียงเชียร์แบบนี้ทำให้เจ้าบ้านเมืองทองไม่เคยแพ้ใครในบ้าน 32 นัดติดต่อกันแล้ว เริ่มมากองหน้าเบอร์หนึ่งของประเทศไทยธีรศิลป์แดงดาหลบไปหนึ่งตัดเข้ากลางซัดถากเสาออกไป นัดนี้ธีรศิลป์ดวลความคมกับเบอร์ 30 ของบุรีรัมย์แฟรงค์อาเซียมปงหัวหอกจากกาหน้า อาเซียมปงหลุดเข้าไปล็อกแล้วก็ตัวตัวกับก็ super save โดยกวินธรรมสัจจานันท์ เมืองทองมีโอกาสดัสกรทองเหลาปั่นลูกนี้โอ้หลุดออกไปนิดเดียวครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 ช่วงพักครึ่งทางเมืองทองได้ให้เกียรติกับฝ่ายข่าวกีฬาช่อง 3 โดยเฉพาะรายการของเราที่ช่วยกันปลุกกระแสบอลไทยและเชิญชวนคนรุ่นใหม่เข้าสนามบอลนี่ครับภราดรศรีชาพันธ์อดีตนักเทนนิสมือ 9 ของโลก น้องวิวนางงามมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2009 และนักกีฬาเทควันโดทีมชาติพร้อมมอบเสื้อกองเชียร์กิตติมศักดิ์ให้กับพวกเรา แค่อยากจะมาขอบคุณครับว่าพวกคุณทั้งหมดเป็นหมื่นในสนามไม่ใช่แค่พูดแต่ทำจริงๆเพราะบอลโลกแค่สะใจคนไทยอยู่ในสายเลือด และแจกของที่ระลึกให้กับแฟนบอลที่ร่วมกันสนับสนุนฟุตบอลไทย เกมครึ่งหลังนั้นเร้าใจคริสเตียนล้มลงไปกรรมการไม่ให้จุดโทษแต่แจกใบเหลืองครับเพราะคิดว่าลูกนี้เขาพุ่งดูจากภาพช้าแล้วนัดนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าน่าเห็นใจกรรมการดูยากมากฝั่งบุรีรัมย์สุชาวล้มบ้างฮะลูกนี้ก็ไม่ได้จุดโทษนะครับโอ้โหเสียวกันตลอดและเสียงเชียร์ก็ดังสนั่นตลอด ครึ่งหลังบุรีรัมย์มีเสียวมากกว่าแฟรงค์อาเซียมปงอายุเพียงแค่18ชนไม่ลงครับหลุดเข้าไปจังหวะนี้ยิงติดกวินอีกแล้ว และเฮือสุดท้ายบุรีรัมย์ปาดเข้าไปแฟรงค์โซ่มงลูกนี้หลุดกรอบมีเสียวฮะจบเกมเมืองทอง0บุรีรัมย์0บุรีรัมย์ยังคงเป็นจ่าฝูงส่วนเมืองทองยังอยู่กลางตารางแต่ก็ยังไม่แพ้ใครในบ้านติดกัน33นัดแล้ว แม้จะเสมอแต่ฟุตบอลไทยชนะแล้วครับตั้งความหวังให้สูงเราจะเป็นไทยลีกที่ดีที่สุดในอาเซียนดีที่สุดในเอเชียตั้งเป้าดีที่สุดในโลกจงฝันให้ใหญ่ครับเพราะฝันเล็กๆไม่สามารถทำให้หัวใจใครเต้นแรงได้วันพุธเจอกันในช็อตเด็ดกีฬาแชมป์เที่ยง55สวัสดีครับ
และจริงๆแล้วก็คือพวกเรานั่นเองครับที่จะเป็นนักฟุตบอลคนที่ 12 ที่ทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมีพัฒนาการที่ก้าวไกล ไม่ใช่อยู่แค่สี่แยกคลองตัน
ถูกต้อง
เข้าใจไหม
ทำไมต้องเป็นของ
ฉันตั้งใจฟังมาก
ไม่เอาของเตยแล้วคะก้อยนี่
ขอบคุณนะคะ